แสงจันทร์สีซีดทอดยาวผ่านกิ่งโพเก่าแก่ ที่ไหวเอ็นเบาๆตามลมเหนือยามค่ำคืน วัดป่าริมลำธารแห่งนี้มีชื่อเรียกกันสั้นๆว่าวัดโพสละ แม้จะอยู่ในความเงียบงันของป่าลึก แต่ชาวบ้านโดยรอบยังเคารพศรัทธา และพากันทำบุญอยู่เสมอ พระลูกวัดมีเพียงไม่กี่รูป และหนึ่งในนั้นคือพระหนุ่มนามว่า พระมหาคณินที่เพิ่งจบเรียนธรรม และตัดสินใจบวชต่อเนื่องเพื่อแสวงหาความสงบทางใจ พระมหาคณินเป็นผู้เงียบขรึม มุ่งมั่นในธรรมะ และมักใช้เวลายามค่ำในการนั่งสมาธิใต้ต้นโพหน้าอุโบสถ แต่แล้วในคืนหนึ่งเมื่อดึกสงัด เสียงระฆังวัดที่แขวนอยู่ตรงศาลาหน้าเจดีย์เก่า ก็พลันดังขึ้นมาโดยไม่มีใครอยู่ใกล้ เสียงระฆังนั้นกังวานก้องไปทั่วบริเวณ ราวกับถูกตีด้วยมือของใครบางคนที่มองไม่เห็น พระมหาคณินลืมตาขึ้นอย่างตกใจ นิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนลุกขึ้นถือไฟฉายเดินตรงไปยังที่มาของเสียง เขาแน่ใจว่าระฆังนั้นไม่ได้มีใครขึ้นไปตี เพราะลูกศิษย์ทุกคู่ต่างก็หลับไปหมดแล้ว เสียง